ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักลงทุนทุกๆท่านนะครับผมอาร์มนะครับจาก แอดมินเพจ Reason Trader นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึง Case Study ของเราที่เรา ยังติดตามประมวลผลมันไปเรื่อยๆนะครับก็ AEC Warrant 2 นะครับผมซึ่งก่อนที่จะเข้า Case Study นะครับผมก็จะให้ดู กราฟเซตนะครับผมซึ่งตอนนี้ จากเมื่อวานนะครับที่ผมบวกไปประมาณ 22 จุดนะครับผมและมาวันนี้นะครับก็ อยู่ในอาการที่แบบว่ามีบวกขึ้นไปแตะ 1,400 1,400 1,400 อยู่นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมซึ่งผมคิดว่า บริเวณตรงวงกลมนี้น่าจะเป็นการปรับรอบและ ปรับรอบอาจจะเป็นขาขึ้นหรือไม่ก็ไซด์เวย์นะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมคิดว่า น่าจะโอเคก็คือว่า มันจะต้องทะลุแนวต้าน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแนวต้านตรงนี้ หรือแนวต้านตรงนี้นะครับก็ดูตาม horizontal ของผมนะครับผม หรือแนวต้านบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็อาจจะมีปัจจัยจากข่าวมาสนับสนุนในการขึ้นของมันด้วยนะครับผมซึ่งจะ ถือว่าเป็นสัญญาณขึ้นที่ดีนะครับซึ่งในช่วงนั้นนะครับควรจะมีหุ้นอยู่เต็มพอร์ตเลยนะครับผมอัดให้เต็มพอร์ตเลยนะครับเพื่อที่ถือ run trend นะครับผมก็พอคร่าวๆนะครับแล้วก็อยากให้ดูอีกจุดหนึ่งก็คือว่ามันจะไป ผมคิดว่าการเบรกของเส้น RSI โดยการใช้ trend line ในการวัดนะครับ ผมคิดว่ามีนัยยะนะครับซึ่งตรงนี้ ตอนนี้ RSI สามารถทะลุขึ้นไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอาจจะมีการลงมาเพื่อย่อ จากการที่ขึ้นแรงอาจลงมาเพื่อย่อทำ tail back แล้วก็ทะลุขึ้นไปต่อนะครับผม ซึ่งต้องรอดูว่าเส้น RSI ตรงนี้จะขึ้นไปสู่โซน overbought ไหมนะครับผมถ้าเข้าสู่โซน overbought ถือว่า มีแรงซื้อมากเกินไปละ มีแรงซื้อมากเกินไปน่าจะเกิดแรงขายออกมาแต่ถ้า มันอยู่ในโซน overbought และไม่วิ่งตกในระยะ overbought ก็คือ70นะครับผมจะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเพราะ ถ้าวิ่งอยู่ใน overbought นานๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับว่า ตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับผม โอเคครับก็มาถึง Case Study ของเรา AEC Warrant 2 นะครับผมก็อาจจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้นะครับก็เป็นเด็กข้างบ้านนะครับผม ก็ ช่างไม่เป็นไรครับช่างเขาเถอะครับก็เรามาต่อ AEC Warrant 2 ของเรานะครับผม ซึ่งก็โดยภาพรวมนะครับว่า จากที่ผมได้วิเคราะห์จาก วิดีโอคลิปที่แล้วนะครับผมก็ผมได้กล่าวถึงว่า มีแรงขายออกมา ซึ่งตอนนี้แรงขายน่าจะหมดแล้ว ซึ่งก็เป็น ไปตามที่ผมวิเคราะห์นะครับผมก็คือว่ามีแรงขายเริ่มลดลงนะครับผมจากแท่ง3แท่งนี้นะครับ ก็จากวงกลมตรงนี้นะครับ จากวงกลมที่ผมวงไว้3แท่งเนี้ย มีการลดลงเรื่อยๆครับ จากขาย7ล้าน ขาย1ล้าน4เหลือขาย9แสน และตอนนี้ครับเหลือขายแค่5แสนครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ และวันนี้นะครับ แท่งเทียน ราคานะครับ ก็ขึ้นไปแตะไฮที่ 0.28 28 สตางค์นะครับ ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่โอเคมากเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ indicator ต่างๆของเราว่ายังอยู่ในแนวโน้ม หรือมีปัจจัยที่ยังดีอยู่ไหมนะครับ ก็จะ indicator ตัวแรกครับก็คือ volume นะครับ volume ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผม volume มีแรงซื้อเข้ามา1.7 ล้านเลยนะครับ แต่มีแรงขายแค่500,000ครับ แสดงว่าต้องมีคนกำลังเก็บของอยู่นะครับผม volume มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจาก วันก่อน 2 วันก่อนนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่โอเคครับผม ซึ่งก็รอดูกันต่อพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ ADX นะครับผมจาก เมื่อวานนะครับ แค่ 24 นะครับ แต่วันนี้มา 26 เลยนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ RSI นะครับผม ตอนนี้ยังสามารถ break trend line ของผมได้นะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่โอเคนะครับ ไม่มีการตก แต่ตรงนี้ผมคิดว่าตรงที่มีการย่อลงบริเวณนี้นะครับ ย่อลงของ RSI บริเวณนี้วงกลมนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น tail back นะครับ tail back เพื่อขึ้น เพื่อเด้งขึ้นต่อนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะขึ้นต่อไป ไหมนะครับผมรอตลาดเฉลยในอนาคตนะครับผม แล้วก็ผมวัดฟิโบนัชชีใน RSI นะครับ ตอนนี้ก็ทะลุ 50% ของฟิโบ นะครับ ทะลุแนวต้าน 50% ซึ่ง ทะลุขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าจะสามารถทะลุขึ้นไปได้อีกไหม และจะสามารถทะลุขึ้น 61.80% ซึ่งเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งตามนัยยะ ตามหลักฟิโบนะครับผมว่าจะสามารถขึ้นไปได้ไหมนะครับผม ก็ต้องรอดูตลาดเฉลย ไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือว่าอาทิตย์หน้านะครับผม หรืออาทิตย์หน้าๆนะครับ ก็สำหรับแท่งเทียนก็ยังเป็นโดจินะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับผม แต่จุดที่อยากจะให้สังเกตก็คือว่าแท่งเทียนโดน EMA 5 วันเลี้ยงนะครับ ซึ่งถ้าโดนเลี้ยงไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จะถือเป็นสัญญาณที่ดีมากครับ เพราะจะเป็นในลักษณะของการซึมขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งถ้าซึมขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ถือเป็นสัญญาณที่โอเคเลยนะครับผมแล้วก็ดูเส้นขาวๆนะครับเส้น TMA 50 วันของผมนะครับแท่งเทียนยังสามารถยืนเหนือ TMA 50 วันได้ถือว่าเป็นสัญญาณที่โอเคนะครับผม ก็โดยรวมแล้วนะครับ EAEC นะครับ Warrant 2เนี่ย ยังถือว่าเป็นภาพรวมที่โอเคนะครับผม ก็แป๊บหนึ่งนะครับขอเช็คว่าเหลืออีกกี่นาทีเหลืออีก6นาทีเหลืออีก4นาทีถือว่าโอเคครับก็จะมา ให้ ดูจุดสังเกตกันนะครับจุดสังเกตจาก Indicator นะครับผม Indicator ของผมจุดสังเกตก็คือว่า ตอนที่ช่วงหุ้นเป็นขาขึ้นแรงๆเนี่ย ดูตรงวงกลมนะครับช่วงนี้นะครับ มันADX ขึ้นไปที่ประมาณ39นะครับผมและจะให้ดูแล้วผมจะให้ดูอีกช่วงนะครับ แล้วผมให้ดูอีกช่วงก็คือช่วงขาลงบริเวณวงกลมตรงนี้เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ADX เนี่ยก็ขึ้นไปที่ประมาณ39 39นะครับ39เนี่ย เท่ากับ ตอนที่มันขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าการปรับตัวขึ้นของเส้นแนวโน้ม ADX เนี่ยจะสามารถขึ้นไปทดสอบ39ได้อีกไหมถ้าขึ้นไปได้เนี่ยจะเป็นขาขึ้นที่ขึ้นแรงพอสมควรนะครับตอนนี้ก็คงลุ้นให้ถึง30ก่อนนะครับผม แต่ถ้า ขึ้นไป39ผมก็จะ ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับก็เพราะว่าถ้า ตามหลักสถิติแล้วมันขึ้นมา39ทั้ง2ครั้งชนแนวต้าน2ครั้งแล้วก็ไหลกลับลงมาครั้งที่3ก็ประมาณ 60 70% ก็น่าจะเกิดนะครับก็เผื่อไว้อีกสัก 30% ในการหาแนวทางแก้ไขนะครับผม ก็อีกประมาณ 60% เนี่ย น่าจะมีการชนและก็การกลับตัวลงมานะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นจริงไหมนะครับตามที่ผมวิเคราะห์คาดการณ์และพยากรณ์ไว้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ลุ้นให้มันได้สัก30ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะกลายเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงก็ผมคิดว่าตอนนี้ แนวโน้มกำลังเป็นขาขึ้นนะครับถึงแม้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะครับเราก็ใช้จุด take profit ของเราก็คือ33 สตางค์นี้ครับในการ take profit ขายทำกำไรก่อนนะครับผม เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ถ้าตลาดวันไหนติดลบมาเป็นร้อยๆจุดแบบนี้เราก็ ถ้าเราไม่มีทางแก้สถานการณ์ก่อนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม ก็ควรจะมีแผนสำรองไว้หลายๆแผนนะครับถือจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผม แป๊บนึงครับ โอเคครับก็จะจบวิดีโอแล้วนะครับผมก็ขอพูดถึงคลิปที่แล้วครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับพูดเพราะว่ามันขาดช่วงไปนิดนึงก็เพราะว่า คลิปวิดีโอมันหมดก่อนนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับก็วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาอัดคลิปวิดีโอให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมติดตาม AC Balance 2ไปเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ